ถ้าเกิดอาการดังต่อไปนี้ ระวังให้รีบแก้ไขด่วน เมื่อพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำ หลายคนคงรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่เป็นความเชื่อของคนไทย และประเทศในแถบเอเชียมาตั้งแต่ครั้งโบราณ แม้ว่าในปัจจุบันเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้จะดูห่างไกลจากตัวเรามาก แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่ยังคงมีความเชื่อในท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสย ละครหรือซีรีส์หรือแม้แต่นิยาย ก็ยังคงนำความลี้ลับของเรื่องไสยศาสตร์มานำเสนอให้เราได้รับรู้อยู่เสมอ ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนสนใจที่สุดก็คือเรื่องของมนต์ดำนั่นเอง เพราะมนต์ดำมักทำให้ร่างกายหรือจิตใจเกิดอาการผิดปกติจนอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต จนหลายคนอยากรู้วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำติดตัวเอาไว้ และในวันนี้นะคะ เรามีวิธีแก้คุณไสย จากคุณหมอปลายพรายกระซิบ และตามความเชื่อโบราณที่น่าสนใจ มาให้ทุกท่านได้รับรู้ ติดตัวไว้ก็ไม่เสียหาย แต่อย่าลืมว่านี่คือเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เช็คอาการโดนของถูกคุณไสย หมอปลายพรายกระซิบกล่าวว่า ไม่จำเป็นที่คุณต้องโดนทำของใส่หรือถูกคุณไสยใดๆ เพียงแต่คุณดวงตกหนักหรือเดินผ่านทางสามแพร่ง หรือถูกลมเพลมพัดก็สามารถเป็นได้หมด หมอปลายแนะนำวิธีเช็คว่าถูกคุณไสยเบื้องต้นได้อย่างไร พร้อมกับวิธีแก้ดังนี้ อาการไหนที่คุณรู้สึกว่ากำลังโดนของ หนึ่ง ปวดที่ซ้ำๆที่เดิมๆ ในเวลาเดิมๆ ปวดมากแล้วก็หายไป สอง เวลาหลับจากฝันร้าย ฝันว่ามีใครมาตามเอาชีวิต วิ่งหนีอะไรสักอย่าง ฝันแบบเดียวกันซ้ำๆ เดิมๆทุกคืน สาม เจ็บหรือปวด ในบริเวณที่ไม่คิดว่าจะปวด เช่นปวดคอที่อยู่ด้านในลึกๆ ลึกแบบที่กดยังไงก็ไม่โดนจุดปวด อาการจะมีมากขึ้นในช่วงวัน จะมีอาการมากเป็นพิเศษในช่วงวันพระหรือวันโกน อาการเหล่านี้คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังโดนของ ซึ่งของเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีคนปล่อยให้คุณอย่างเดียว แต่จะเป็นลมเพลมพัด เดินผ่านทางสามแพร่ง หรือช่วงดวงตกหนักๆ เหตุพวกนี้สามารถทำให้โดนของได้หมด วิธีแก้ หนึ่ง วัดไหนมีพิธีอาบน้ำมนต์ก็ไปอาบได้เลย สอง สวดมนต์ก่อนนอน คาถาคุ้มกันภัย ปโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ อย่างไรก็ตามนะคะ การสวดจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเรา ใครที่มีอาการเหล่านี้ ลองทำตามหมอปลายดูได้เลยค่ะ ต่อไป เรามาดูวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำตามความเชื่อโบราณกันค่ะ คุณไสยคืออะไร และคุณไสยมีกี่ประเภทที่เราควรรู้จัก คุณไสยก็คืออาถรรพ์หรือพิธีทำร้ายต่อผู้ที่เป็นศัตรู โดยการเสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าในตัวหรือฝังรูปฝังรอย พฤติกรรมนี้เรียกว่ากระทำคุณไสย ส่วนผู้ถูกกระทำเรียกว่าผู้ถูกคุณไสย ส่วนในทางไสยศาสตร์นั้น คุณไสยแบ่งเป็นสองสายหลัก คือสายขาวและสายดำ สายขาว หมายถึงการใช้คุณไสยไปในทางที่ดี เช่น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำ หรือเพื่อป้องกันการกระทำจากผู้อื่น สายดำ หมายถึงการใช้คุณไสยไปในทางไม่ดี เช่น เพื่อทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับความลำบาก ทั้งร่างกายและจิตใจ อาจเพื่อทำร้ายหรือกระทั่งเอาชีวิต ประเภทของการทำคุณไสยมีสี่ประเภท แบ่งตามลักษณะของพิธีการและการกระทำ ได้แก่ เสกเข้าท้อง เป็นการทำคุณไสยระดับต่ำ สามารถใช้สิ่งของมาทำได้หลากหลาย เช่น ตะปูตอกฝาโลงศพ เหรียญเงินปากผี หนังควาย เป็นต้น สอง ควบคุม เป็นการทำคุณไสยระดับกลาง เช่น การฝังรูปฝังรอย ทำเสน่ห์ที่เราเห็นในละครบ่อยๆ ก็ถือเป็นคุณไสยสายควบคุม หรือแม้แต่ตุ๊กตาวูดู ตามความเชื่อชาวตะวันตก ก็จัดอยู่ในสายนี้เช่นกัน สาม ป้องกัน เป็นการทำคุณไสยที่เน้นการป้องกันคุ้มครองทั้งตัวเองและผู้อื่น เป็นความเชื่อที่ยังคงพบได้ในประเทศไทยของเรามากที่สุด เช่น การสักยันต์ การพกตะกรุด หรือแม้แต่การสวมกำไลมูเตลู ที่เน้นด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ก็ถือเป็นคุณไสยสายคุ้มครองเช่นกัน สี่ โจมตี เป็นการทำคุณไสยที่ใช้ของอย่างหุ่นปั้นไปโจมตีผู้อื่น เช่น ควายธนู กุมารทอง เป็นต้น เมื่อโดนคุณไสย คนโบราณนั้นเชื่อว่าไม่มีทางรักษาด้วยวิธีการทั่วไป แต่ต้องใช้วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำมาหักล้างกันเท่านั้น แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีวิธีแก้คุณไสยอย่างไรบ้างนั้น เรามารู้จักอาการเวลาโดนคุณไสยกันก่อนดีกว่า หนึ่ง ขี้หลงขี้ลืม เม่อลอย สมาธิสั้น สอง ใจสั่น เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง โดยไม่รู้สาเหตุ สาม ปวดเมื่อยเนื้อตัว และชาตามส่วนต่างๆของร่างกาย สี่ ร่างกายผิดปกติ เช่น รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวตลอดเวลา ห้า จุก เสียด หรือแน่นหน้าอก ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ หก ใต้ตาดำคล้ำ แววตาแข็งกร้าว หรือตาไร้อารมณ์ เจ็ด โมโหร้าย อารมณ์แปรปรวน ฉุนเฉียวง่ายผิดปกติ หรือบุคลิกเปลี่ยน แปด ประสาทหลอน ตาฝาด หูแว่ว หรือมีอาการหลงไหล ใครคนหนึ่ง มากผิดปกติ ในสมัยก่อน หากมีอาการเหล่านี้แล้ว ไปตรวจสุขภาพ แต่กลับไม่พบอะไร ชาวบ้านก็มักสันนิษฐานว่า โดนคุณไสย และต้องหาวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำมารักษานั่นเอง วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำด้วยตัวเอง รู้ไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย หนึ่ง แยกแยะอาการด้วยความมีสติ ก่อนอื่น เมื่อเกิดอาการผิดปกติกับร่างกาย จิตใจ หรืออารมณ์ เราต้องพิจารณาอย่างมีสติว่า อาการที่เกิดขึ้นนั้น ผิดปกติตรงไหน มีสาเหตุหรือปัจจัยอะไร มาทำให้เกิดอาการเหล่านั้นหรือไม่ และที่สำคัญควรยึดหลักวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ หากไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็ต้องไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจหาอาการอย่างละเอียด และถ้าพยายามจนถึงที่สุดแล้ว ก็ยังรักษาไม่หาย จึงค่อยมาหาทางหาวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำ เพื่อเป็นการช่วยแก้ไขอีกทางหนึ่ง สอง ปรึกษาพระหรือผู้มีความรู้ วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำนั้น ควรไปหาพระ หรือผู้มีความรู้จะดีที่สุด เพราะบางครั้งความเชื่อเรื่องวิธีแก้คุณไสยก็สืบทอดต่อกันมานับตั้งแต่โบราณ และยังมีผู้ที่มีวิชาหรือมีความรู้เรื่องการแก้อาการเหล่านี้ โดยส่วนใหญ่การแก้คุณไสยโดยพระที่มีวิชาหรือผู้รู้มักใช้บทสวด หรือคาถาที่มีพลังพุทธคุณ เช่น คาถาธรณีสาร คาถาถอนบทถอนเสมา คาถาข่ายเพชร พระพุทธเจ้า หรือการสวดชินบัญชร เป็นต้น นอกจากนี้ยังต้องมีการกำหนดฤกษ์ทั้งวันและเวลาในการมาแก้คุณไสยด้วย สาม อาบน้ำมนต์จากวัด น้ำมนต์จากวัดถือเป็นน้ำที่ผ่านการปลุกเสกด้วยบทสวดที่มีพลังพระพุทธคุณ โดยทั่วไปเราสามารถนำมาประพรมตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนความเชื่อเรื่องวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำโดยการอาบน้ำมนต์นั้นก็สามารถทำได้ โดยนำน้ำมนต์จากวัดมาผสมน้ำอาบเป็นประจำทุกวัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น หรือหากอาการหนักมาก จะนำมาต้มผสมน้ำดื่มก็ได้ สี่ พกเครื่องรางของขลัง เครื่องรางของขลังเป็นความเชื่อที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำที่เราอาจไม่คาดคิดมาก่อน แต่เครื่องรางหลายชนิด ก็มีคุณสมบัติต่างกันออกไป บางชนิดก็มีคุณสมบัติคุ้มครอง ป้องกัน ส่วนบางชนิดก็ช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากตัวเราได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือเบี้ยแก้ ซึ่งเป็นหอยที่บรรจุปรอทไว้ภายใน จากนั้นนำไปทำการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ที่มีวิชา ก็เชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันของเข้าตัว รวมถึงช่วยแก้คุณไสยได้เช่นกัน วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำแต่ละวิธีนั้นต้องทำควบคู่กันไปกับการปฏิบัติตัวเป็นคนดี ทำดี คิดดี พูดดี และอยู่ในศีลธรรม มันทำบุญสร้างกุศล เพื่อให้กรรมดีของเราเป็นเกราะคุ้มกันภัย จึงจะเป็นวิธีที่ทำให้สบายกาย สบายใจ สิ่งไม่ดีก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของคุณไสยและสี่วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำที่เราได้รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ อย่าลืมนะคะว่านี่คือเรื่องของความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมา เราต้องตั้งมั่นในความมีสติ และมีวิจารณญาณเอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่มักหากินกับคนที่กำลังอยู่ในภาวะอ่อนแอ เพราะคิดว่าตัวเองหรือคนที่รักโดนคุณไสย เช่นร่างทรง ที่มักเข้าหาเหยื่อ ด้วยวิธีแก้คุณไสยแต่กลับทำอนาจาร เป็นต้น และในวันนี้ทางทีมงานของเราก็ขอให้ทุกคนจงมีสติหมั่นทำความดี ทำบุญ และทำทาน รวมถึงไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่อโคจร เท่านี้เราก็จะปลอดภัย สบายใจ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สำหรับในวันนี้ทางทีมงานของเรานะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สำหรับในวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ